นับจำนวนบรรทัดในข้อความออนไลน์ เครื่องมือนี้ยอดเยี่ยมมากช่วยให้คุณนับจำนวนบรรทัดของข้อความใดๆได้เช่นสวัสดีคุณเป็นอย่างไรบ้าง ระบบจะบอกเราโดยอัตโนมัติว่ามีสี่บรรทัด บรรทัดที่ไม่ว่างสี่บรรทัด บรรทัดว่างศูนย์ ตัวอักษร สิบแปด ตัวและสี่คำ ดังนั้นเราจึงมีสถิติต่างๆอยู่ที่นี่ นี่คือเครื่องมือที่ใช้งานง่ายมากสำหรับนับจำนวนบรรทัดของข้อความใด ฮ่าฮ่า ดังนั้นถ้าเราเว้นวรรคเพิ่มมันจะแจ้งเราว่าตอนนี้มีห้าบรรทัด และมีบรรทัดว่างหนึ่งบรรทัด เป็นเครื่องมือที่ดีมากสำหรับนับจำนวนบรรทัด ข้อมูลจะเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้คุณยังสามารถเปลี่ยนภาษาเครื่องมือนี้เป็นภาษาอื่นได้ที่นี่ เพียงแค่คลิกตรงนี้คุณก็สามารถเปลี่ยนภาษาเครื่องมือได้ และเมื่อคุณนับจำนวนบรรทัดเสร็จแล้ว คุณก็สามารถคัดลอกผลลัพธ์ไปยังคลิปบอร์ดของคุณได้ที่นี่ เป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่ายสำหรับนับจำนวนบรรทัดในข้อความออนไลน์ แนะนำเป็นอย่างยิ่ง คุณสามารถหาเครื่องมือนี้ได้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ